ดอกแรกแหกหมานครับ
งามๆ
ก่อแดงเนาะ หมานอยู่ข้างทางครับ สามจูมครับ
เรียงเลยจ้ะพี่น้อง
จูมใหญ่เนาะ
พี่น้อง งามแฮงจ้ะ ก่อแดงจ้ะ
ระโงกข้างทางครับ บู๊ย มีแต่จูมใหญ่เนาะ
จ้ะ จักดอกนี่เด้
สามสี่ครับ ทางล่างเสากอยจูมหนึ่งครับ
เบานะ ทางหน้าก็มีน้อยๆ จูมหนึ่งจ้ะ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง พาเข้าป่าคือเก่าแล้วจ้ะ ก็ไปลุ้นไปชมกันจ้า ว่าสิหมานเห็ดหยังกันจ้ะ ไปกันเลยจ้ะ
ครับ ก็กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนำครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดเสากอยในเช้าวันพุธวันที่ 31 เดือนกรกฎาคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลเนินคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็ไปลุ้นไปรับชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังกันแน่ครับ ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มวายครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิได้สิหมานกันส่ำใดครับ ไปครับ ดอกแรกแหกหมานครับ
งามๆ
ก่อแดงเนาะ หมานอยู่ข้างทางครับ ผึ้งขมิ้นครับ จูมหนึ่งครับ เห็ดก่อ กำลังสิเริ่มมาเนาะ
จ้ะ โอ้ เห็ดชนิดอื่นห่างอะเนาะ เป็นโซนใบไม้อยู่จ้ะพี่น้อง
จูมใหญ่เนาะ
พี่น้อง งามแฮงจ้ะ จูมแบบใหญ่เลยจ้ะ
อยู่นี่สองดอกครับ ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
สองจูมครับ เมื่อวานบ่เห็นเนาะ
จ้ะ
สองจูมครับ
กำลังเป็นจูมเลยจ้ะ
กำลังสิขึ้นรถไปเนาะ
จ้ะ
เนี่ยพอมาเห็นนี่ครับ
หลายดอกเติบเลยจ้ะพี่น้องห่มนี่
สามจูมครับ
เรียงเลยจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่ง
จุ่มนี้อยู่ข้างกันก็สามจุ่มหันเนาะ
อยู่ทั้งเทิงจ้ะพี่น้อง
บ่ได้เปิดขึ้นไปครับ
ใบไม้ปกใบเดียวเท่านั้นเนาะ
จุ่มหนึ่งครับ จุ่มเพิ่นยังโผล่ขึ้นแห้งเนาะ
จ้ะ ขาเพิ่น
ผึ้งดำครับ ระโงกจุ่มหนึ่งครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ ดอกงามเนาะ
จ้ะ
ขาใหญ่ๆครับ
ก่อแดงจ้ะ
เป็นเห็ดแป้งเนาะ
จ้ะ ดอกจับแล้วดอกมือสีขาวๆจังซี่เนาะ เช้าติดมือจ้ะพี่น้อง
ก็เลยได้ซื้อเป็นเห็ดแป้งครับ เพราะว่าเวลาจับแป้งเพิ่นติดมือเนาะ ขาวๆครับ
แกงแซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง ตระกูลเดียวกันเนาะกับเห็ดขาวดินจ้ะ เกิดเป็นหมู่คือกันจ้ะพี่น้อง
ดอกจูมครับ เห็ดไข่โพนครับ ผึ้งดำครับ เห็ดผึ้งนี่ก็เริ่มห่างเนาะ
จ้ะ
ผึ้งขาลายครับ หมู่เห็ดระโงกแดงจูมใหญ่ๆเนาะสกอย
พี่น้อง จ้ะ
อุ้ยจูมคือสิซ้ำกันครับ
เมื่อวานพัดบ่เห็น
เมื่อวานบ่เห็นเนาะอุ
พูน้
ย อุ้ย
ขาแห้งจ้ะพี่น้อง เมื่อวานเพิ่นตูมเด้นี่เนาะ
เพิ่นมาเกิดในหม่องหกๆแน่เนาะ
จ้ะ เพิ่นขาลายจ้ะ กำลังงามจ้ะพี่น้อง ขาพี่น้อง ขาใหญ่ๆเนาะ เฮ้ย สองดอกจ้ะ หน้าหวานจ้ะ
ออกเพิ่มอยู่เนาะสกอย
จ้ะ บ้านคือเก่าจ้ะพี่น้องมา
บ่าวนัดกับสาวกอยหานี่
<laughs> บ้านสุมอง
เฮ็ดได้บานครับ หาบ่ทั่วเนาะ
บ่ได้เคลียร์เด้อจ้ะดอกได้เห็นก็จังค่อยกิน
บ่ ได้เคลียร์บ่ได้อันนี้ครับจังว่าเพิ่นได้บานเนาะ
จ้ะเพิ่นได้เป็นเสือต่อไปจ้ะพี่น้องสี่หาเนาะ
มื้อนี้สี่หาครับบาน สามเนาะ
จ้ะ
ดอกนี้คือผ่าเคิงขึ้นมาเลย
อันนี้เด้ เพิ่นผ่านี่
ยังหลงเหลืออยู่เนาะ
เยอะจังพอดอกเพิ่นผ่า
โอ้นี่ เพิ่นคาเครือครับ คาเครือเพิ่นกระดันขึ้นเลยเนาะ
จ้ะ
ผ่าดอกขึ้นเลยครับ แต่ว่าเห็ดอยู่นี่บัดขาเพิ่นอยู่เลิกเนาะ
ขาอยู่เลิกจ้ะพี่น้อง
ล้างยากครับขาเลิกๆนี่ กระบอกขาเพิ่นนี่เอาบ่ได้เลยเนาะ
จ้ะ แล้วมันเลิกเบิดทุกดอกไปได้นี่บางนะ จิ้มจนสิบ่สุด
แต่ว่าดอกมันสมบูรณ์เนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่อยู่ครับ เมื่อวานได้จักดอก3-4เนาะ
จ้ะ
3-4-5ดอกครับ
เมื่อวานบ่เห็นไข่เพิ่นเด้เนาะ
เพิ่นสิอยู่ใต้ดินเนาะ
จ้ะ
ทางนี้เป็นบานเพิ่นครับ
ดอกมันใหญ่
บานเนี่ยกำลังบานเนาะ
จ้ะ
บานยังกรอบๆอยู่ครับ
ดอกนี่
เมื่อวานเพิ่นสิเป็นจังซี่ติล่ะเนาะสาวก้อย
เป็นจังซี่ติล่ะบ่เห็น
สิบ่เห็นครับ
แปลนก็จริงอยู่เนาะ
ใบไม้ใบหยังปกบ่ได้เคลียร์เบิ่งครับ
สิได้แต่ขาอะไรจะเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดอยู่นี่
ทางนี้เป็นไข่เพิ่นครับ
แดงหนาจ้ะ
ละโงกข้างทางครับบู๊ยมีแต่จุ่มใหญ่เนาะ
จ้ะ จะแกะนี่ดิ
3 4ครับ ทางล่างสาวก้อยจุ่มหนึ่งครับ
เบานะทางหน้าก็มีน้อยๆจุ่มหนึ่งจ้ะ
จุ่มนี้ก่อนเนาะ
จ้ะ จุ่มแบบใหญ่จ้ะพี่น้อง
จุ่มอยู่ใต้ดินนี่แหละครับ อยู่ใต้แนวนี้เปื้อนดินเนาะ
จ้ะ
โอ้ยจุ่มมีแต่จุ่มใหญ่ครับ
เพิ่นบ่โผล่ง่ายเนาะแบบนี้บางเทื่อโผล่ขึ้นมาก็บานเลยจ้ะพี่น้องคันเพิ่นอยู่เลิกแฮง
หอมคือเห็ดปวก
เนาะบ่าวนัด
เนาะ
จังว่าดม ถือกินหอมคือเห็ดปวกนี่จ้ะ
ลมโชยมาคือจังหอมคือจังเห็ดปวกครับ
กลิ่นมันจะใส่เนาะบัด
เห็ดปวกสิออกอีกบ่เนาะเกือบได้บานครับจุ่มนี่
ใบไม้ปกจะจุ่มนี่
ใบไม้ปกครับสาวก้อยเปิดเบิ่งเห็นพอดีครับ
ได้ดอกเติบพี่น้องหมู่นี่
จูมนี่ผัดน้อยๆครับ
มันเป็นคนละหมู่จ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ คนละใส่กันเลยจ้ะ แดงนะจ้ะ
แดงนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฟ้าครึมๆคือเก่าครับ มื้อเช้าส่งคือสิแดดออกครับครึมไปครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมง 40 โมงนะครับ
ดอกงามๆจ้ะผึ้งขาลาย
ว่านนี่ก็ได้หลายดอกอยู่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ว่าเห็นอีกจูมหนึ่งครับ
เห็ดผึ้งช่วงนี้ห่างแห้งเนาะ
เพิ่นออกพร้อมเห็ดระโงกเนาะ
จ้ะ
เห็ดระโงกห่างเพิ่นก็ห่างคือกันครับ
แดงนะจ้ะ
กอแดงครับ
จูมหนึ่งจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ สองจูมครับเห็ดกอ ขับรถกายทุกมื้อเนาะ
บ่เห็นอ่ะ ดอกอยู่สวนดอกขาอยู่สวนขา ดอกหนึ่งเนาะโพนนี่
ผึ้งดำครับ จูมหนึ่งครับ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ
หลากหลายเนาะมื้อนี้
เห็ดระโงกว่าแต่สิเบิดไปแล้วก็ยังพอได้อยู่เนาะสกอย
ก็ยังมีอยู่จ้ะ
ได้สองหมู่ครับ เกือบครึ่งโลอยู่เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็หมานไปเห็ดกอครับ เห็ดกอก็ได้หลายเติบครับมื้อนี้ ออกย่านทั่วเบิดทุกห่มเนาะสกอย
จ้ะ
กำลังสิเริ่มครับจักมื้อสองมื้อครับ เห็ดระโงกเห็ดเผิ้งนี่คือสิเริ่มห่างครับ ก็สิยังมีปะปายเนาะห่างๆครับ เห็ดขาวเห็ดแดงก็บ่ปานใดเนาะสกอย
เห็ดปวกตาบมื้อนี้ก็พ้อดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานยังว่าได้5-6ดอกอยู่เนาะ หลักๆมื้อนี้ก็เป็นเห็ดกอครับพี่น้องนำเบิ่งเห็ดกอครับมื้อนี้ก็ยังเห็นทุกห่มครับเห็นเป็นบางห่ม เห็ดระโงกก็ไปตามมาหมู่เก่าเคยเก็บครับพี่น้องเก็บเมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
หมู่เก็บเมื่อวานหมู่หนึ่งแล้วก็
หมู่ใหม่
มาพ้อหมู่ใหม่อยู่ข้างทางหมู่หนึ่งครับ
เกือบ10ดอกจ้ะพี่น้องแต่ละหมู่
เห็ดเผิ้งก็เป็นเห็ดเผิ้งดำเผิ้งขาลายครับ แต่ว่าก็ห่างเนาะ
จ้ะ
ห่างแฮงครับ ยอดรวมๆมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่ครับ เดี๋ยวให้สาวก้อยเก็บใส่กระตาคือเก่าครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับมาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้านี่จ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานกันจ้ะมื้อนี้ก็หมานไปกระตาหนึ่งเนาะเต็มตาจ้ะพี่น้องก็ได้หลากหลายเห็ดอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เห็ดระโงกนี่พ้ออยู่2หมู่จ้ะก็ได้เป็นเห็ดกอเห็ดผึ้งเห็ดกอนี่กำลังออกใหม่จ้ะพี่น้องแต่ว่าออกบ่ทันทั่วปานใดเนาะมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อนี้ก็หมานหลากหลายเห็ดคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าก็ได้เห็ดกอหลายเติบเนาะสาวก้อยมื้อนี้
จ้า
เห็ดกอประมาณสิครึ่งโลอยู่ครับมื้อนี้มีแต่ดอกกำลังงามเนาะดอกยังน้อยๆอยู่ครับก็กำลังเกิดครับเห็ดกอก็จักมื้อสองมื้อเนาะสิคักอยู่ครับ
จ้ะ
ดอกเพิ่นยังน้อยครับออกก็เป็นบางห่มบางไม้ครับบางไม้ก็ยังทันออกครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนัทก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัทก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับก็ไว้ทะลุนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัทกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ